การสูญเสียความมั่นใจเนี่ยในที่นี้มันมันคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
พอคนที่ถูกทำให้ไร้ค่าดูต่ำต้อยอะค่ะ มันก็ทำให้คนนั้นน่ะเสีย สูญเสียความมั่นใจไปด้วย
มันมีผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างไร
คนไม่มั่นใจปุ๊บ เวลาจะไปเจอใครมันก็จะแบบกังวลไปทุกอย่างเลยค่ะ มันก็จะทำให้ไม่มีความสุข
ครับ
ก็จะหน้าบึ้งตึงตลอดเวลา อย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับกลับมาสู่รายการ FreeGen Talk ครับ และสำหรับตอนนี้นะครับเราจะพูดถึงการสูญเสียความมั่นใจนะครับ แล้วเราก็ยังคงอยู่กับพี่ชุนะครับ สวัสดีครับพี่ชุครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ยังอยู่กับพี่ชุนะครับ เอ่อ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะฮะในเรื่องของ อ่า การช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะครับ อ่า สำหรับตอนนี้ครับผมอยากจะพูดถึง อ่า ผู้เสียหายที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ย เอ่อ หลายๆคนนะ หลายๆเคสเนี่ย อ่า นอกจากภาวะ อ่า trauma ภาวะซึมเศร้าทางจิตใจแล้วเนี่ยครับ ก็ยังเป็นผู้ที่สูญเสียความมั่นใจนะ ผมอยากจะขอพี่ชูอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับว่าการสูญเสียความมั่นใจเนี่ยในที่นี้มันมันคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
จริง ๆ อย่างสถานการณ์ อ่า การเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์อะค่ะ แน่นอนว่ามันเป็นการทำให้อำนาจของคนคนหนึ่งสูงกว่าอีกคนคนหนึ่ง คือคนคนหนึ่งกดให้อีกคนคนหนึ่งต่ำลงกว่าเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าพอคนที่ถูกทำให้ไร้ค่าดูต่ำต้อยอะค่ะ มันก็ทำให้คนนั้นน่ะเสีย สูญเสียความมั่นใจไปด้วย เพราะว่าเขาถูกบังคับ เขาโดนข่มขู่ หรือเขาโดนหลอกลวง ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหมดอำนาจในตัวเอง เขาไม่สามารถที่จะ อ่า เชื่อมั่นในตัวเองต่อไปได้ เพราะว่าเขาเคยถูกคนอื่นกดขี่หรือทำให้ต่ำลงได้ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในเคสที่มีการละเมิดทางเพศ รวมถึงเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยค่ะ ซึ่งการสูญเสียความมั่นใจเนี่ยก็เป็นอาการหนึ่งของ อ่า บาดแผลทางใจได้ด้วย หรือว่าเขาอาจจะเคยมีเบื้องหลังที่ไม่ได้รับเกียรติ หรือว่าไม่ได้รับเป็นตัวโดดเด่นหรือคนสำคัญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เขายิ่งขาดความมั่นใจในตัวเองได้ด้วยค่ะ งั้นก็คนกลุ่มนี้ก็จะขาดความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น ซึ่งอาจจะกลายเป็นปัญหาได้แล้วก็พอไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้
ครับ
เพราะว่าขาดความไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะหลีกหนีจากสังคม
อืม
พอหลีกหนีแล้วมันจะมีจินตนาการต่างๆมากมายค่ะที่เกิดขึ้น อย่างเช่น คนนั้นไม่ชอบเราไหมนะ คนนั้นจะรู้เรื่องราวของเราไหมนะ คนนั้นเคยเห็นคลิปของเราไหมนะ มันจะเกิดคำถามมากมายค่ะ
อืม
มันทำให้เขาหวาดกลัวสังคม แล้วก็มันจะถูกพัฒนาขึ้นไปจนกลายเป็นโรคบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจได้ด้วยค่ะ
อืม
งั้นเรื่องการสูญเสียความมั่นใจเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญเวลาเราดูแลผู้เสียหายด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขาดความมั่นใจเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาก็จะไม่กล้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วย ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองเข้าไปรับการศึกษาหรือการพัฒนาอาชีพอื่นๆด้วย อันนี้ค่ะก็ เป็นเรื่องพื้นฐานเริ่มต้นที่เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้ผู้เสียหายก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการช่วยเหลืออื่นๆมากขึ้น
ครับ ทีนี้ อ่า ใน ในส่วนของผู้เสียหายที่เขาขาดความมั่นใจเนี่ยครับ มันมีผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างไร ใน ใน ในการใช้ชีวิต แล้วก็ครอบครัว แล้วก็สังคมที่เขาอยู่ด้วย อย่างงี้ครับ
ใช่ค่ะ อย่างมัน มันกระทบมาก เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ
อันเนี้ยมันเหมือนเป็น เป็นการทำให้เขารู้สึกสูญเสียพลังอำนาจ อย่างเช่น
อืม
ถ้าเขาอาจจะเคยเป็นผู้นำของครอบครัว แต่เขาถูกบังคับใช้แรงงาน แล้วก็ถูกคนอื่นกดขี่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาได้รับความช่วยเหลือออกมา นั่นหมายความว่าความมั่นใจของการเป็นผู้นำครอบครัวก็จะหายไปด้วย
ครับ
หรือแม้กระทั่งเขาเคยเป็นนักเรียนที่เรียนดีมาก หรือเป็นนักกีฬาที่เก่งมาก แต่เขาถูกล่อลวงไป อ่า เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
ครับ
มันก็จะทำให้ความดีงามหรือความโดดเด่น หรือว่าความสามารถของเขาเนี่ยถูกกดลง แล้วทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจ เขาก็ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้
ครับ
มันก็ทำให้เรื่องของการตัดสินใจ ภาวะการตัดสินใจ ภาวะเป็นการเป็นผู้นำที่มันก็จะถดถอยไปด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตอารมณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป คนไม่มั่นใจปุ๊บ เวลาจะไปเจอใครมันก็จะแบบกังวลไปทุกอย่างเลยค่ะ มันก็จะทำให้ไม่มีความสุข
ครับ
ก็จะหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามาคุยด้วย มันก็จะเชื่อมไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาตัวเองค่ะ ซึ่งไม่มั่นใจก็ทำอะไรต่อยากอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ในส่วนของครอบครัว สังคม หรือว่าคนรอบข้างเนี่ย ควรจะมีบทบาทในการสนับสนุนคนเหล่านี้ยังไงครับ?
ค่ะ ก็คนใกล้ชิดเนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญที่ในเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้เขาอย่างการคืนบทบาทที่เขาเคยเป็นให้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการบอกให้เขารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเขา
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเขาพลาด อืม หรืออาจจะเป็นเพราะสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าทุกสิ่งบนโลกเราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยถ้าเกิดเขาจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แต่ตอนนี้เราอาจจะมาหามุมมองหาแนวทางที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ แล้วเอาเรื่องราวของเราไปเป็นแนวทางในการป้องกันไม่ให้คนในครอบครัวหรือชุมชนของเราเกิดกับเกิดสถานการณ์นั้นซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนในครอบครัวชุมชนก็จะเป็นส่วนสำคัญที่แบบว่าสร้างการเรียนรู้ให้ ให้ ให้กัน แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ แล้วก็ไม่ตีตรา ไม่ตัดสินเขาว่าการเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้วทำให้เขาไม่สามารถเป็นพ่อที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นลูกที่ดีได้ ถ้าเรายังสร้างความเชื่อมั่นให้ ให้คนในครอบครัวไม่ได้ เราก็ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่นได้ เพราะฉะนั้นตัวผู้เสียหายที่อยู่ในครอบครัว เขาจำเป็นจะต้องรับความเชื่อมั่นจากครอบครัวเป็นหลัก ซึ่งในกระบวนการทำงานช่วยเหลือเขาอะค่ะ อย่างพี่ชูเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวผู้เสียหายเท่านั้น ผู้เสียหายอาจจะเป็นเด็กที่พี่ชูทำงานด้วย แต่เราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่ที่ดูแลเด็กด้วยว่าเขายังดูแลลูกได้นะ
ครับ
พ่อแม่มักเข้าใจว่า ตัวเองเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี เพราะว่าทำให้ลูกเข้าไปอยู่ในกระบวนการนั้น ลูกเป็นผู้เสียหาย ลูกถูกทำร้าย กลายเป็นพ่อแม่กล่าวโทษตัวเอง แต่ถ้าพ่อแม่ยังกล่าวโทษตัวเองอยู่ ลูกจะพัฒนาได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะจำเป็นจะต้องทำงานควบคู่กันไปกับการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเด็ก การสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้ตัวพ่อแม่ครอบครัวของเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเด็กใกล้ชิดกับพ่อแม่ครอบครัวที่สุด แล้วอันนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับการเปลี่ยนแปลงของผู้เสียหายได้
ครับ ก็การสูญเสียความมั่นใจเนาะ ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ถูกกดข่มเหงนะครับในอดีตที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายในอดีตนะครับ ก็ทำให้ผู้เสียหายเองเนี่ยเป็นผู้ที่สูญเสียความมั่นใจนะครับ แล้วก็บทบาทของชุมชนนะครับ ครอบครัวเองเนี่ยก็เป็น อ่า ผู้ที่มีส่วนสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้ผู้เสียหายเนี่ย หรือผู้ที่มี ผู้ที่สูญเสียความมั่นใจในตัวเองเนี่ยกลับมาคืนสู่สภาพปกติได้นะครับ อ่า คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันมี อ่า สาระสำคัญและมีคุณค่าและมีความหมายนะ และก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมที่อยากจะกดติดตามแล้วก็กดแชร์ อ่า รายการนี้ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในรายการต่อๆไปครับ